สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะสวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ 23 พฤษภาคม พศ 2567 กับการวางแผนการเทรดทองคำนะคะสำหรับกราฟทองวันนี้ค่ะจบด้วยแท่งแดงนะที่มีปริมาณแบบแรง sell ที่เยอะมากๆเลยค่ะทุกคนนะคะเมื่อวานจากราคานะคะ24นะคะ2426 2425 ลงมาเยอะเลยค่ะทุกคนเกือบ 5,000 จุดนะคะ 5,000 จุดในแท่ง day เมื่อวานต้องบอกว่ากราฟทองเนื่องจากกราฟทองมีแรง sell ค่ะเมื่อวานโค้ชแพมเลือกเทรดหน้า sell นะคะเพราะว่ากราฟทองนั้นมีแรง sell และ pattern ของเขาเป็นลักษณะของ sideway ทำ high ที่ต่ำลงสุดท้ายหลุดราคา low เดิมกดราคามาถึง area แนวรับเลยนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูวันนี้นะแท่ง day นั้นมีแรง sell เราจะ sell ที่ไหนได้ยังไงในส่วนของ time frame H4 โอ้โหมาถึงจุด area แนวรับ H4 เลยนะทุกคน มาถึง area แนวรับ H4 ตรงนี้แนวรับนะซึ่งอยู่ที่ว่ารับเนี้ยจะหลุดเลยไหมหรือว่าเด้งขึ้นไปก่อนเพราะว่าในส่วนของเมื่อวานคือ H4 มีการกดราคาลงแบบนี้ค่ะนะ H4 มีการกดราคาลงแล้วเมื่อไปดู H1 ชัดเจนมากเมื่อวานนะคะเป็นบีบสามเหลี่ยม sideway ลงก็แพมก็เลือกเทรดนะ sell ตั้งแต่เช้านะคะเห็นไหมคะรูปแบบ pattern นี้จะอยู่ในหนังสือเล่มสีม่วงมีนะคะมันจะเป็นการบีบสามเหลี่ยมแล้วสุดท้ายกดราคามาถึง area แนวรับนะคะแล้วก็กดมาถึงรับ H4 เลยทีเดียวค่ะ วันนี้ เลือกเทรด หน้า sell เดี๋ยวไปดู sell จุดไหนยังไงก็แพมมองว่าถ้ากราฟไม่เกินจุดนี้ก็ต้องลงแล้วนะ เพราะว่ามันหลุดมาแล้วอะนะคะมันต้องลงนะเพราะ day ค่อนข้างมีแรง sell มากแผนการเทรดของเราวันนี้เลือกเทรดนะ sell ค่ะนะอยู่ที่ว่า1คือ sell แล้วร่วงลงไปแบบยาวๆทะลุราคา2374เลยหรือไม่หรือนะคะจะเด้งขึ้นมาต้าน2แต่ถ้าเด้งมาต้าน2อันนี้จะแปลกนิดนึงนะเด้งมาต้าน2อาจจะแค่มาแค่นี้แล้วก็ดันราคาขึ้นพอเข้าใจนะคะเพราะว่าปกติคือถ้ากราฟจะลงมันจะมาแนวรับแรกขออภัยจะมาแนวต้านแรกแล้วก็ลงจะไม่ถึงแนวต้านที่2นะอันนี้แนวต้านที่1และแนวต้านที่2ค่ะแนวต้านที่1นะคะจุดนี้เลยนะคะก็รอให้กราฟตรงตาม pattern นี้นะเพราะวันนี้เลือกเทรดหน้า sell นะคะซึ่งวันนี้โค้ชแพมก็เดินทางนะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการเดินทางแล้วก็สำหรับ VIP นะเรียนระบบเทรดแล้วก็รอชัดเจนรอกราฟบอกว่าจะลงแล้วเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปนะคะวันนี้แผนของเราคือ sell แต่ว่าถ้าใครไม่มั่นใจก็นะคะถ้าโค้ชแพมนะคะไม่ได้อยู่บนเครื่องบินอะไรเงี้ยก็โอเคเดี๋ยวจะมีสัญญาณให้สำหรับ VIP ปกติเลยนะคะแล้วเดี๋ยวมีคลิปพิเศษสำหรับ VIP ให้ความรู้เพิ่มเติมนะนี่คือแผนการเทรดกราฟทองเช้านี้ที่โค้ชแพมนำมาฝากก่อนที่จะขึ้นเครื่องบินนะไปต่างประเทศนะคะโอเคทุกคนคลิปนี้เดี๋ยวโค้ชแพมส่งเข้าไปแนวรับเดี๋ยวเช็คแนวรับนิดนึง แนวรับถ้าหลุด74นะก็จะมานะคะ70 70ได้อันนี้เป็นโซนแนวรับนะอยู่ที่ว่าจะหลุดหรือเปล่า70หลุดได้ไหมถ้าหลุดได้ก็จะลงมาต่อด้านล่างเลยถ้าหลุด70ได้จะมาแนวรับนะคะถือว่าเป็นแนวรับ day นี่คือข้างล่างนะซึ่งตรงนี้ก็อาจจะมีเด้งนิดนึงนะคะในส่วนของตรงนี้อาจจะมีเด้งนะคะแล้วก็อยู่ที่ว่าเด้งแล้วกลับหรือว่าเด้งแล้วลงมาแบบนี้นะคะโอเคนะคะนี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้ค่ะคลิปนี้เดี๋ยวโค้ชแพมส่งเข้าไปสำหรับท่านที่สนใจหนังสือนะคะไม่ว่าจะเป็นหนังสือรูปแบบแท่งเทียนเงินล้านหนังสือคัมภีร์เทรดเดอร์เงินล้าน หนังสือนะจุดเข้าทำกำไรรอบละล้านหนังสือบริหารทุนให้เป็นเศรษฐีแล้วก็หนังสือนะที่จะทำให้ท่านเข้าใจสำหรับท่านที่มาเรียนกับโค้ชแพมแล้วโค้ชแพมแนะนำว่าเรื่องหนังสือนะมันจะช่วยให้ท่านเห็นภาพมากขึ้นนะคะเห็นภาพกราฟเห็นทิศทางของกราฟรวมทั้ง pattern ต่างๆพวกนี้จะสามารถทำให้ท่านเข้าใจได้ดีสำหรับใครที่สนใจเรียนรู้จริงจังนะศึกษาเป็นอาชีพทำเงินจากกราฟนะคะต้องศึกษาจริงๆและสำหรับใครสนใจเรียนคอร์สแบบเรียนเจอตัวนะจะมีเดือนหน้าเดือนมิถุนายนนะคะซึ่งจะเรียนเจอตัวเป็นคอร์ส private trade talk ทุก time frame เรียนสด3วันกันเลยทีเดียวแล้วก็โค้ชแพมได้รับคำแนะนำการเทรดกับโค้ชแพมนะคะ1ปีทุกคอร์สเรียนยกเว้นคอร์สตลอดชีพคอร์สตลอดชีพลงครั้งเดียวนะอยู่กันยาวๆเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจเริ่มต้นก็จะมีตั้งแต่คอร์สพื้นฐานคอร์สทอง5นาทีเรียนออนไลน์แล้วก็คอร์ส private แบบเจอตัวแล้วก็เรียนออนไลน์แล้วก็ คอร์สจุดเข้าทำกำไรรอบละล้านนะคะนี่คือแผนการเทรดกราฟรองที่โค้ชแพมนำมาฝาก